ถวายบังคมราชาภูวนาถ ทรงก่อเกื้อชนชาติไทยทั่วร่า เป็นมิ่งขวัญ ผองพระศก ปกประชา ทรงนำพาผองไทยให้สราน ดังสุริยาอุ่นใจไทยทั้งชาติ ทุกภัยปาดพ้นสิ้นแผ่นดินประสาน ทรงปกชาติปกไทยให้ยืนนาน แผ่ไพศาลเทิดองค์พระทรงชัย เฉลิมพระชนมพรรษามาบรรจบ ประชานพพระจักรีศรีสมัย เชิญเทวาประทานพรภูวนัย ร่วมถวายพระพรชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายภาดลถาวรกิจรัตน์ อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำ พร้อมคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรน้ำ